เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับรถหน่วยงานปลดประจำการเข้าใหม่ครับ Toyota Vios 1.5 Entry นะฮะคันนี้ได้ปี 2020 กับเลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นคุณผู้ชม ราคาดีมากนะครับจะขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,400 บาทครับคุณผู้ชมใครที่หารถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับที่โครงสร้างเกรด A ผ่อนชิลๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับไมล์น้อยด้วยนะฮะคันนี้ ตอบโจทย์เลยนะครับกับการใช้งานสภาพผิวภายในนะครับภายนอกนะเรียกได้ว่าใหม่จัดนะคันนี้นะครับ นี่นะครับ Vios นะครับการใช้งานอึดถึกทนครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะทั้งรายละเอียดโครงสร้างนะครับแล้วก็ฟังก์ชันออปชันภายในด้วยเลยนะครับแล้วก็ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมให้ด้วยนะดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานนะครับคลิปนี้อยู่ในช่องนะท็อปรถสวยมือสองนะครับอยู่กับผมท็อปธอร์ออโต้ที่ปรึกษาการขายนะฮะที่บริษัทธออโต้ครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับคลิปนี้อยู่กับเจ้าตัว Vios ครับผู้ชม Gen 3 นะฮะ 1.5 Entry นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นปี 2020 กับเลขไมล์เพียง 60,000 โลเท่านั้นผู้ชมไมล์น้อยนะครับราคาสุดประหยัดครับคันนี้ขายแค่ 359,000 บาทครับอันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละประมาณ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญาแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับและดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.69% นะครับรถคันนี้ครับเป็นรถหน่วยงานนะฮะสีเทาดูแลรักษาง่ายนะครับมีการดูแล maintenance ตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะฮะว่าโครงสร้างคันนี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็พาดูภายในภายนอกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจหารถมือสองไว้ใช้งานที่ขับขี่ไปทำงานนะครับขับขี่สะดวกสบายการใช้งานอึดถึกทนนะครับผมแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Toyota Vios นะครับ อยู่กรุงเทพนะครับหรือว่าปริมณฑลนะครับเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงกันได้นะ Vios เนี่ยผมเติมสต็อกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับและคันนี้เนี่ยไมล์น้อยสุดในรุ่นเลยนะครับเข้ามาได้ที่บริษัทธออโต้นะครับสาขาที่ 2 ติดต่อผมท็อปเข้ามาได้เลยนะครับที่ contact ด้านล่างใครมาไม่ถูก add Line ผมมาครับ TOPPRP92 นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากโทรมาปรึกษานะครับ โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0888994496 ผมยินดีให้คำปรึกษา ทุกท่านทุกเคสเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับและอยู่ต่างจังหวัดครับก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมรอบคันนะครับพาไปชมแบบละเอียดเหมือนพี่ๆทุกท่านเนี่ยเข้ามาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดมีฝากเซ็นนะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยก็ไม่ต้องยุ่งยากในการขึ้นมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับโปรโมชั่นนะฮะเดือนนี้ครับเดี๋ยวผมแจ้งไปก่อนเลยนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับของตัวผมเองนะไม่ใช่ของบริษัทนะครับเดี๋ยวใครที่ซื้อรถกับผมนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์เพิ่มให้อีก1ปีเป็น2ปีเต็มครับพี่ นะครับใช้งานเลย2ปีเต็มพี่ๆทุกท่านที่ซื้อกับผมนะครับซื้อกับคนอื่นเขาแถมอะไรผมไม่รู้นะแต่ผมแถมของใหญ่เลยนะครับเอาไปใช้งานกันอย่างสบายใจนะฮะอ่ะเดี๋ยววนมาเรื่องของเรากันดีกว่านะครับสำหรับตัวรถนะคันนี้ครับเป็น Toyota Vios นะครับ Gen 3 ครับ 1.5 Entry ที่ได้ปีใหม่ปี 2020 และผ่อนชิวๆผ่อนแค่ประมาณเดือนละ 6,400 บาทเท่านั้น รายได้ 13,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟ multi นะครับ multi-reflector นั่นเองนะครับแล้วก็คันนี้นะโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองนะคุณผู้ชมนะครับ กันชนด้านหน้าสีดำนะตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้และสีผิวพรรณ body เดิมแท้โรงงานครับคันนี้เป็นสีเทาดูแลรักษาง่ายนะครับก็พวกรอยขนมงขนแมวอะไรเงี้ยนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับมาพร้อมป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ1ขค5715ครับกรุงเทพมหานครนะฮะใครที่กำลังมองหา Vios ไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าจริงนะน่าสนใจนะครับบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับเหลี่ยมสันคมสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆดูสีผิวพรรณเก็บงานมาให้เนียนกริบเลย นะครับมีช่าง ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาตรฐานสากลนะเข้ามาตรวจให้นะครับก่อนที่เราจะจัดไฟแนนซ์ช่างภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน inspection ไหนนะครับเขามาตรวจให้นะครับพี่ๆสบายใจได้ตรวจรถเนี่ยกว่า180รายการเลย นะครับรอบคันนะฮะรอยขูดขีดไม่มีรอยถลอกไม่มีครับผู้ชมนะครับนี่โคมไฟฝั่งนี้ก็ของเดิมแท้โรงงานเดิมทั้งคันแน่นอนเดี๋ยวคลิปนี้พาไปเช็คกันนะครับซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีครับแล้วก็นี่นะครับเหลี่ยมสันคมไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับกระจกนะฮะ part เดิมโตโยต้านี่นะครับ part เดิมโตโยต้าต่อภาษีพรบให้ถึงปี 69 เลยนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวเลยนะฮะคันนี้กระจกนะครับ part เดิมทั้งคันไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าด้านหน้าด้านหลังนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับยางเนี่ยขอบกระจกเนี่ยไม่มีเสื่อม นะครับใหม่ๆเลยนะครับกระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น NT นะครับสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะแล้วก็เหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับนี่นะครับยาวไปเลยไม่มีรอยบุบรอยยุบนะคันนี้สวยจริงๆนะครับเป็นรถหน่วยงานดูแลรักษาเมื่อในนั้นเข้าศูนย์ service ทุกระยะแน่นอนนะครับสำหรับตัวล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กนะฮะอลอยนะครับขอบ15นะฮะรัดมาพร้อมยางกู๊ดเยียนะครับนี่ยางกู๊ดเยียนะครับได้ปียาง 2023 นะครับดอกยางลึกๆแบบนี้ยางก็ประมาณปีกว่านะครับก็ใช้งานไปได้ประมาณปี 2 ปีนะครับ นี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างนะครับ mark แต้ม โรงงานนะครับมีให้นะบริเวณเบ้าโช้คนะครับนี่ด้านล่างนะครับดูแลทำความสะอาดให้ครบจบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้างนะครับนี่ โอ้โห ภายในใหม่มากคุณผู้ชมนะครับใหม่มากนะครับภายในได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้เบาะสภาพใหม่ๆไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับเบาะผ้าเนี่ยนั่งสบายมากมาพร้อมใบประวัติศูนย์แน่นๆนะ เดี๋ยวในส่วนของเรื่องตัวฟังก์ชันออปชันภายในเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังอันดับแรกเลยนะครับเราต้องดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะสำหรับรถมือสองและซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะครับน็อตสบีครับไม่มีแกะไม่มีแงะทั้งบนและล่างเลยนะครับนี่ทั้งบนและล่างเลยนะครับเป็นเพลทเดิมคันนี้ผลิตเดือน June นะครับกลางปีนะเดือนมิถุนาปี 2020 เลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนนะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับเดี๋ยวดูตะเข็บเป็นอาร์กันนิดนึง นี่นะครับ เม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยๆแบบนี้เลยพี่ๆนะครับเรียงสวยแบบนี้เลยไม่มีการจิ้มข้างฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันรอบคันพร้อมกันได้เลยนะครับนี่เช็คพร้อมกันกับพี่ๆเลย นะครับไม่มีแบบว่าปิดบังไม่มีอะไรมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเราคัดรถมานะครับเราคัดรถจากลานประมูลเข้ามาเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นรถมือเดียวรถหน่วยงานนะครับข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยก็คือว่าที่จะได้เขาบังคับเข้าศูนย์เนาะนะครับตามบริษัทอะไรพวกเนี้ยเขาใช้ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยเขาปลดระวาง นะครับจะมีการบังคับดูแล service นะครับพี่ไม่ต้องกลัวนะครับรถที่พี่ซื้อไปใช้งานต่อนะครับมั่นใจนะครับมีคุณภาพได้เลยนะ service ตรงตามระยะแน่นอน นะครับนี่โอ้โห สวยมากแม่ดาร์กเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูรอยคีบกันหน่อยนะครับนี่ครับ รอยคีบระบอดโรงงานนะครับต้องมีนะคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะแสดงว่าพ่นสีทับหรือว่าจิ้มฝั่งนี้มาแน่นอน นะครับต้องมีตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยที่ตัว robot เนี่ยเขาคีบตัวรถเนี่ยไปจุ่มถังสีนะครับ สวยมากนะครับ Toyota Vios นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าการใช้งานเนี่ยอึดถึกทนนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะฮะเหมาะสำหรับใครที่ขับขี่ในเมืองขับขี่ไปทำงานนะครับออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเครื่อง 1,500 นะแบบ ไม่ใช่เครื่อง 1,200 ที่เป็นอีโคคาร์ในยุคปัจจุบันหรือว่าเครื่องพันเทอร์โบนะครับที่เวลาเราออกต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องพักนะครับพักแบบ พักเครื่องนิดนึงนะครับ สำหรับด้านท้ายนี่ครับไม่มีชนมาแน่นอนครับนี่นะฮะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึง2จุดนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะฮะ ไฟท้ายได้เป็น LED Light Guiding เรียบร้อยแล้วนะครับนี่สวยๆแบบนี้ไฟท้ายเดิมนะครับไฟหน้าเดิม ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับกระจกด้านหลังครับ part เดิมโตต้านะฮะไล่ฝ้ามาจะชัดเส้นไม่มีขาดแบบนี้สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพาชมเลยแล้วกันนะครับ จะได้แบบไปทีเดียวเลยนะครับมา นี่ครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านในค่อนข้างกว้างเลยนะตัว Vios นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเก๋งขนาดเล็กนะครับแต่พื้นที่การใช้สอยนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับเก็บของได้เยอะมากนะครับเรามาดูคันหลังกันนิดนึงนี่โอ้โห คันหลังสวยมากคุณผู้ชมนะครับคลิปเลย นะครับ เม็ดอาร์คนะครับเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีขยับนะครับดูน็อตฝาท้ายกันบ้างนี่ นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะครับเป็นไงฮะโอ้โห สวยมากนะครับคันนี้สวยมากนะครับซีลนะครับซิลิโคนเนี่ยเล็บจิกเข้าเลยนะครับพรมสักหลาดไม่มีรอยขูดขีดจิกขาดนี่น็อตฝั่งนี้ก็ ไม่มีแกะไม่มีแงะเช่นกันนะครับสำหรับ Vios เนี่ยเขาจะให้เป็นล้ออะไหล่ยางอะไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห ล้ออะไหล่เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เคยใช้เลยนะครับรัดมาพร้อมยางดันหลอบนะฮะนี่โอ้โห สวยมากนะครับ และนี่ครับ ซีลทางมะพร้าวนะฮะสีครีมเปลือกไข่นะครับแผงตั้งท้ายนี่ไม่มีบุบนะฮะ นะครับเป็นไงฮะ โครงสร้างสวยมากนะครับนี่ ลากยาวไปเลยนะฮะไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนครับนะครับผมพาดูทุกซอกทุกมุมนะรอบคันเหมือนพี่ๆเนี่ยมาดูรถด้วยตัวเองเลยนะครับใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับรีบโทรมานะครับปรึกษาได้เลยนะครับแผ่นดงแผ่นแดมก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับรถคันนี้นะครับเหมาะแก่การใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ สถานการณ์ไหนนะครับเพราะว่า Vios เนี่ยนะครับการ maintenance เนี่ยถูกนะครับอารมณ์อะไหล่หาง่ายถึงแม้ว่าเขาจะเลิกผลิตไปแล้วก็ตาม นะครับในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับก็ประหยัดสุดๆเลย นะครับประหยัดสุดๆเลย maintenance ถูกนะครับมีแต่คำว่าคุ้มค่านะสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับสวยงามนะครับเรียงเป็นเม็ดทุกเม็ดแบบนี้เลย นะครับไม่มีจิ้มฝั่งขวามานะฮะดูรอยคีบกันนิดนึง นะครับผมเช็คให้รอบคันนะครับนี่ รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับอันนี้กับราคาเพียง 359,000 บาทครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณเดือนละ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญาพี่ได้รถหน่วยงานแบบนี้คุ้มๆแบบนี้นะครับพี่ต้องรีบเลยนะครับเลขไมล์แค่ 60,000 โลนะครับไมล์คันนี้น้อยสุดในรุ่นเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่ช้าเนี่ยพี่จะอาจจะได้เป็นคันอื่นนะครับที่ไมล์เนี่ยเยอะกว่านี้นะครับต้องรีบเลยนะครับ น็อตเสาบีครับด้านขวาไม่มีร่องรอยการแกะแงะเลยนะฮะทั้งบนและล่างนี่เจ้าของเดิมเติมลมยางไนโตรเจนเป็นบริษัทนะครับเจ้าของเดิมเป็นบริษัทนะครับเนื่องจากเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดประจำการนั่นเองนะครับ ผมพาเช็คนะครับ เม็ดอาร์คนะฮะนี่ นี่โอ้โห สวยจริงนะเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้ นะครับพี่ๆท่านไหนอยากเข้ามาทดลองขับนะครับมาทดลองขับกันก่อนได้มาดูรถตัวจริงกันก่อนได้ผมก็มั่นใจของผมเหมือนกันนะว่ารถผมเนี่ยสวยนะครับรถผมเนี่ยสวยแล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ซีเรียสเรื่องออปชันอะไรฟังก์ชันต่างๆที่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่ได้มาให้ ไม่ได้ให้มาเยอะเท่าไหร่นะครับเอาใช้งานขับขี่อย่างเดียวไปต่างจังหวัดหรือว่าขับขี่ในเมืองคันนี้ตอบโจทย์สุดๆผ่อนชิลมากนะครับและ เลขไมล์ของเขาน้อยนะครับใช้งานต่อได้อีกหลายปีเลยนะฮะ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาชมครับฟังก์ชันภายในนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็สภาพตัวเบาะเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับได้เป็นเบาะผ้าครับ เบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเบาะผ้าข้อดีก็คือนั่งสบายครับ นั่งสบายสุดๆนะเวลาเราขับขี่ทางไกลนะครับอาจจะไปอยากไปเที่ยวพัทยานะครับพาแฟนพาพ่อพาแม่พาลูกพาหลานพาครอบครัวไปเที่ยวไปได้นะ 4-5 คน นะครับนั่งสบายมากนะฮะแล้วก็แผงควบคุมนะฝั่งคนขับนะตรงประตูนะครับ ได้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยนะครับมีตัวล็อกกระจกให้ครบเลยนะครับวางแก้วด้านล่างนะครับให้ครบจบเลยนะครับและยังไม่พอนะฮะสำหรับโปรโมชั่นผมแจ้งให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ซื้อกับผมในเดือนสิงหาคมนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งานกันยาวๆ2ปีเต็มพี่ นะครับ1ปีเนี่ยมูลค่า 20,000 บาทอีก1ปีเนี่ยก็เอาไปมูลค่า 40,000 บาทแถมให้เลยฟรีๆนะครับนะเฉพาะผมนะครับเท่านั้นนะไม่ได้เป็นโปรโมชั่นของบริษัทนะครับต้องแจ้งแบบนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมกันด้วยนะครับเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วก็กุญแจเป็นกุญแจไขแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ชึ่งเดียวนะครับติดเลยนะครับกระจกเนี่ยเป็นกระจก acoustic glass ที่ลดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับสำหรับคันนี้ครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมเลขไมล์ 68,208 กิโลเมตรนะครับไมล์ตรวจเช็คได้นะครับเอาทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ได้ไม่มีกลับไมล์กรอไมล์อยู่แล้วบริษัทเรานะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับเกรดของบริษัทเกรดของเต็นท์เนี่ยได้ระดับสูงสุดของการจัดไฟแนนซ์ของธนาคาร นะครับมีธนาคารรองรับค่อนข้างเยอะและดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นนะครับ 2.69% นะครับดอกเบี้ยต่ำนะชนป้ายแดงได้เลยนะครับ เครื่องเสียงเดิมโรงงานครับใส่แผ่น CD DVD ได้ฟังเพลงฟังวิทยุได้มีรูเสียบ AUX นะครับแล้วก็รูเสียบ USB ได้นะครับใครที่แบบว่าอยากเอาเพลงมาฟังเองนะครับใส่ USB มาเสียบได้เลยนะครับอย่างลูกค้าผมนะ คนล่าสุดเนี่ยนะครับเขาไม่ซีเรียสเรื่องเครื่องเสียงเลยนะครับผมบอกว่าพี่นะครับ ไม่มีจอเป็นอะไรไหมเขาบอกไม่ซีเรียสเลยเขาใส่ USB เอามาเสียบนะครับตอนลองรถเนี่ยฟังเพลงได้เหมือนกัน นะครับฟังเพลงได้เหมือนกันนะครับเครื่องเสียงฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเขาปรับแบบ manual นะครับแล้วแต่นะครับว่าเลือก speed แบบไหนอยากได้ความแรงของแอร์ก็นี่ปรับตรงนี้อยากได้ความเย็นก็ปรับตรงนี้นะครับด้านล่างเนี่ยนะฮะเขาจะเดินสายกล้องหน้ามาให้แล้ว นะครับนี่เดินสายมาให้เรียบร้อยนะครับใครที่แบบว่าจะติดกล้องหน้านะครับไม่ต้องเดินสายใหม่ นะฮะก็เอากล้องเนี่ยมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับติดกระจกด้านหน้าได้เลยนะครับตัวเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับพี่ดูหัวเกียร์นะไม่มีช้ำนะครับไม่มีช้ำนะคอนโซลต่างๆนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้คู่มือ นะครับมาเรียบร้อยเลยนะครับคู่มือเล่มอะไรต่างๆนะครับมีครบเลย นะครับ เบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ที่พักแขนพักศอกนะครับสามารถเก็บของได้ด้วยนะแล้วก็ตรงกลางด้านหลังนะครับจะเป็นที่วางแก้วนะฮะด้านบนครับไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกติโอ้โหที่บังแดดนะครับ ยังไม่แกะพลาสติกเลยแอร์แบ็กคันนี้มีให้2ใบคู่หน้านะครับนี่ใหม่มากนะครับที่บังแดดใหม่มากนะครับแล้วก็เบาะนะฮะสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย นะครับ เอาง่ายๆนะครับราคาประหยัดแบบนี้นะครับและเลขไมล์น้อยแบบนี้มีแค่3คันแต่ว่าคันนี้ไมล์น้อยสุดต้องแจ้งแบบนี้นะครับมี 60,000 70,000นะครับ 70,000 2คันมี 90,000นะครับส่วนใหญ่เนี่ย Vios นะครับไมล์หลักหมื่นเนี่ยเข้ามาประมาณ 4-5 คัน นะครับแต่คันนี้ไมล์60,000 ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้นะไมล์ที่น้อยที่สุดนะครับ60,000เนี่ยนะครับพี่รีบโทรมาติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเงินจองล็อกรถไว้นะครับก่อนที่เซลล์ท่านอื่นหรือว่าลูกค้าท่านอื่นเนี่ยเขาจะปาดไปก่อนนะครับเงินจองทำยังไงนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% นะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้าง คันนี้นะครับสปาทำความสะอาดเครื่องยนต์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Toyota Dual VVTi นะครับคันนี้เนี่ย105 แรงม้า นะครับประหยัดน้ำมันได้เป็นเครื่อง 1,500 เบนซินนะครับเติม 91 95 ได้เลยนะครับเครื่องเนี่ยไม่มียกมาแน่นอนไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับและที่สำคัญเครื่องยนต์ Vios ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับอึดถึกทนการใช้งานดีประหยัดน้ำมัน นะครับเหมาะมากนะครับใครที่แบบอยากขับแบบว่า ในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัดนะครับ Vios เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นอันดับท็อปๆเลยที่กูรูหลายๆท่านเนี่ยเขาแจ้งกันนะครับน็อตสวยมากไม่มีการแกะแงะครับนี่น็อตด้านข้างน็อตแก้มนะครับคานรูกลมสวยนะครับคานหน้านี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะครับคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวครับสติกเกอร์ข้อควรระวังทุกอย่างอยู่ครบนะเดี๋ยวผมเปลี่ยน น้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับของเหลวเนี่ยได้ตามระดับมาตรฐานแน่นอนนะครับแบตเตอรี่เช็คให้ นะครับไม่ต้องห่วงช่างจาก Inspection หน่วยงานภายนอกมาตรฐานสากลเขามาตรวจรถให้นะครับทั้งคันนะครับและยิ่งมีประกันเครื่องเกียร์ครอบคลุมไปอีกนะครับครอบคลุมถึง180รายการเนี่ยทั้งคันที่ใช้งาน2ปีเนี่ย นะครับที่ใช้งานแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับนะเหมือนพี่ออกมือหนึ่งป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะเบ้าโช้คยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็ไม่มี รูบิดเบี้ยวนะครับ น็อตฝาหน้าครับไม่มีแกะไม่มีแงะเช่นกันนะครับตะเข็บเป็นอาร์คเห็นชัดเจนสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะฮะรูระบายอากาศกลมสวยนะครับฉนวนกันความร้อนมีให้แบบนี้นะครับแล้วก็นี่ตาปั๊มโตโยต้านะครับมีให้น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับเป็นไงครับเหมือนพี่มาดูรถด้วยตัวเองนะครับรีวิวแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกซอกทุกมุมให้ดูเลย นะครับมาซื้อกับผมนะครับผมรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมใครที่ซื้อกับผมเฉพาะกับผมเท่านั้นนะไม่ได้เป็นโปรโมชั่นของบริษัทนะครับนะผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งาน2ปีเต็มเอาไปเลยนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วย Toyota Vios 1.5 Entry ครับได้ปี 2020 กับเลขไมล์ 60,000 กิโลเมตรคันนี้นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาทครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณเดือนละ 6,400 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับรายได้ 13,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับคลิปนี้ผมท็อปธอร์ออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ